สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะฮะ เจอกันอีกแล้วนะฮะในช่อง NONT Channel นะครับ วันนี้นะฮะเป็นศึกดวลประจำสัปดาห์นะครับ แล้วผมก็ได้เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายมาได้ละ แล้วก็มาเจอดูนี่ฮะ เจอทีมคุณโอริชินะฮะ คือเขาปั้นทีมปีศาจมาโหดนะครับ เจอตึงตั้งแต่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเลยอะ่ะ ก่อนจะไปรับชมคลิปผมก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ มาครับ เกมรอบ สิบหก ทีมจะเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ เริ่มมา turn แรกนะฮะ ยุงผมเปิดก่อนครับ จู่โจมพริบตา ulti ใส่ราชาทะเลลึกเขาตายไปเลยนะฮะ แล้วก็โกลิบัสลมหายใจกรดสวนขึ้นมา ติดกัดก่อน สาม ตัวเลยครับทีมผม แล้วก็โบลอสผมลูกเตะราชัน ตายไหมฮะ ยังไม่ตายนะครับ ยุงเขา แล้วก็ยุงเขาก็ ulti สวนขึ้นมาครับ ใส่ด้วงผม ห้าล้านนะด้วงผมยังไม่ตายนะครับ ยังยืนไหวนะ รีเลือดกลับมานะครับ แล้วก็ต่อด้วยหงลูกไฟ ล้วงแถวหลังไป โอเค ใน turn แรกทีมเขาตายไปถึง สอง ตัวเลยนะครับ ใน turn ที่สองนะฮะ ยุงผมก็เปิดก่อนเหมือนเดิม ulti ใส่ด้วงเขาตายไปสองตัวเลยนะครับ ด้วงกับโกลิบัสเขาก็ตายไปละ แล้วก็โบลอสผมลูกเตะราชัน ตูม โอเค ยุงเขาตายไปแล้วนะครับ เหลือตัวเดียว เกียโลเขา ฟินิกแมนก็หงลูกไฟมา ยุงก็ตีธรรมดาปิดฉากไป โอเค แล้วทีมผมก็ได้เข้ารอบ แปด ทีมสุดท้ายไปได้นะครับ แล้วในรอบ แปด ทีมสุดท้ายผมก็เจอกับคุณซิมลินนะฮะ ไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ เชียร์ตัวเองไปครับ มาเดี๋ยวมารอดูรอบ แปด ทีมสุดท้ายกันเลยฮะ มาฮะคุณผู้ชม รอบ แปด ทีมสุดท้ายกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เริ่มมา turn แรกนะฮะ ยุงผมได้เปิดก่อนนะครับ ulti ใส่ราชาน่านฟ้าเขาสี่ล้านสองแสนราชาน่านฟ้าเขาตายไปนะฮะ แล้วก็ตามด้วยโบลอสผม ulti ใส่ด้วงเขา สี่ล้านสี่แสนด้วงติดไม่ย่อท้อนะครับ แล้วก็สวนมาด้วยจู่โจมพริบตาฝั่งเขา สองล้านฮะ โกเคสึผมยังยืนอยู่นะฮะ แล้วก็ต่อด้วย ulti โกลิบัสนะฮะ พ่นพิษมาติดกัดก่อนไปตัวหนึ่งนะฮะ แล้วก็บีทคิง ulti มา ติดกระดูกหักนะครับเปียโลผม ทีมเขาไม่มีลูกไฟ ulti แล้วนะครับ แต่ฟินิกแมนผมยังเหลือลูกไฟใช้ ulti นะ หงลูกไฟล้วงแถวหลังไป ตูมแถวหลังเขาตายไปสองตัวแล้วครับ เหลือโกลิบัสตัวเดียว ใน turn ที่สองนะฮะ ยุงผมก็ ulti ไป สี่ล้านเก้าแสนนะครับ โกลิบัสกับด้วงเขาตายไปนะฮะ แล้วก็ต่อด้วยลูกเตะราชัน เกียโลเขาก็ตายไปนะครับ เหลือยุงตัวเดียวละ ยุงเขา ulti สวนคืนมานะฮะ โกเคสึผมยังยืนไหวนะครับ แล้วยุงก็หงลูกไฟ ulti สวนไป โอ้โห รอบนี้ทีมผมไม่ตายสักตัวเลยนะครับ โกเฮสึผมเริ่มปั้นมาเป็นแทงแล้วก็เลยถึกนิดนึงนะครับ ด้วงตีธรรมดาปิดฉากไปนะครับ โอเค แล้วผมก็ชนะเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายไปได้นะฮะ ในรอบสี่ทีมสุดท้ายเนี่ยผมเจอกับคุณวินสโมกนะครับ ทีมปีศาจคนนี้เขาก็ปั้นโหดเหมือนกันนะครับ เกียร์โลเขาก็ห้าดาวนะครับ แล้วก็ด้วงห้าดาวม่วงด้วยนะ คนนี้ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับ ที่ปั้นทีมปีศาจได้โหดมากนะครับ แต่ก็กดเชียร์ตัวเองไปนะครับ เพราะผมคือราชาปีศาจยังไงล่ะฮะ <laughs> โอเคคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูรอบสี่ทีมสุดท้ายกันเลยครับเปิดมาใน turn แรกยุงผมก็ได้ ulti เปิดก่อนนะครับ ulti ใส่ร่างโคลนเขาติดไม่ย่อท้อนะฮะ แล้วยุงเขาก็สวนขึ้นมา ด้วงผมยังยืนไหวไหม สี่ล้านนะ ยังยืนไหวนะครับ ร่างโคลนเขาก็โดนสะท้อน แล้วบัวลอสผมก็ลูกเตะราชันใส่เกียโลเขาตายไปสองตัวเลยนะฮะ ราชาน่านฟ้าเขาก็ตายไปด้วยนะครับตัวหลัง แล้วเกริวก็ ulti ปิดลูกไฟผมไปนะฮะ ทำให้นกฟินิกแมนผมไม่มีลูกไฟ ulti ก็ตีธรรมดาไป ด้วงก็ตีธรรมดาไป ด้วงเขา ulti ฮิวเลือดคืนมานะฮะ เต็มหลอดเหมือนกันนะครับ ใน turn ที่สองนะฮะ ยุงผมก็ ulti ใส่เกริวเขาไม่น่าจะรอดนะฮะ ตายไป แล้วยุงเขาก็สวนขึ้นมาใส่ด้วงผม ด้วงผมยืนไหวไหม ยังยืนไหวนะฮะ เราต่อด้วยโบลอส ulti ลูกเตะราชันใส่ด้วงเขา ด้วงเขาก็ยังยืนไหวนะฮะ ติดไม่ย่อท้อ ยุงไล่โจมตีไปก็ยังไม่ตาย แล้วก็ต่อด้วยหงลูกไฟ ยุงไล่โจมตีใส่ด้วง เห็นไหมฮะ ด้วงเขาก็ถึกเหมือนกันนะครับ แล้วก็ต่อด้วยหมัดโกเฮตสึ ไม่แรงนะฮะ เพราะเป็นสายแท้ง แล้วยุงก็ไล่โจมตีธรรมดา ด้วงก็ตายไปนะฮะ turn ที่สามนะฮะ ยุงผม ulti ปิดฉากไปเลยไหม ยังไม่ตายนะฮะ ติดไม่ย่อท้อ แล้วยุงเขาก็สวนขึ้นมา ด้วงผมก็ยืนไหวนะครับ แล้วก็ต่อด้วยโบลอส ulti ตูม ปิดฉากไปได้นะฮะ ในรอบชิงนะครับ ผมเจอกับคุณสเลเยอร์นะฮะ แต่ปกติจะเป็นคุณกิลดาร์นะครับ ไม่รู้ว่าเขาแพ้ยังไงนะ ทีมของคุณสเลเยอร์ก็อ๋อ มีทั้งโบลอสทั้งยุงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคุณสเลเยอร์นะฮะ ว่าเขาชนะคุณกิลดาร์มาได้ยังไง เป็นโบลอสของคุณสเลเยอร์นะฮะ ที่ยืนตรงตำแหน่งของยุงคุณกิลดาร์นะครับ จุดนี้ก็เลยน่าจะทำให้คุณสเลเยอร์ชนะไปได้นะ
次は頭取ってあげる。次は頭取ってあげる。次は頭取ってあげる。
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบชิงชนะเลิศกันเลยฮะ รอบชิงชนะเลิศจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับ ไม่รู้ว่ายุงผมเนี่ยจะไปยืนตรงตำแหน่งของโบลอสเขาหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน เริ่มมา turn แรกนะฮะ ยุงผมก็ได้ ulti เปิดก่อนเหมือนเดิมนะครับ จู่โจมพริบตาใส่ดรจินัทเขาสี่ล้านสี่แสนดรจินัทตายไปนะฮะ แล้วยุงเขาก็สวนขึ้นมา โกเคสึผมยังยืนไหวนะครับ แล้วโบลอสผมก็ ulti ลูกเตะราชันใส่ยุงเขา ตายไหม ไม่ตายนะฮะ น่าจะติดไม่ย่อท้อนะ แล้วโบลอสเขาก็สวนขึ้นมานะฮะ ยุงผมยืนไหวไหม โอ้โห เกือบตายนะครับ แล้วฟินิกแมนผมก็ ulti ล้วงแถวหลังไป เกียโลเขายังยืนไหวนะครับ ด้วงก็ตีธรรมดาไป เกียโลเขา ulti มา ลดหลอดเลือดผมนะครับ Turn ที่สองนะฮะ ยุงผม ulti เกียร์โลเขาไม่น่าจะรอดแล้วนะฮะ แล้วยุงเขาก็สวนขึ้นมา โกเคสึผมยืนไหวไหม ยังยืนไหวนะครับ แล้วก็โบลอสผม ulti ใส่ยุง ยุงไม่มีไม่ย่อท้อ ไม่รอดนะฮะ ตายไป แล้วโบลอสเขาสวนคืนใส่ยุงผมนะครับ ไหวไหม ไม่ตายนะฮะ ติดไม่ย่อท้อนะครับ แล้วฟินิกแมนผมก็ ulti ไป ด้วงติดเผาไหม้นะครับ ยุงก็ไล่โจมตีไป ด้วงก็ยังไม่ตายนะฮะ ไล่โจมตีอีก ติดไม่ย่อท้อนะครับ ก็ยังไม่ตาย ด้วงตีธรรมดา ยุงไล่โจมตีไป โบลอสเขาตายนะฮะ แล้วด้วงก็โดนยุงไล่โจมตีตายไปนะฮะ แล้วผมก็ได้แชมป์ไปในอาทิตย์นี้นะครับ อาทิตย์นี้นะฮะจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายนะครับ ที่ผมจะลงศึกดวลฝั่งปีศาจนะ เดี๋ยวอาทิตย์ต่อๆไปผมจะลองลงฝั่งฮีโร่บ้างนะครับ ไม่รู้ว่าจะสู้ใครได้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าไม่ได้ปั้นฝั่งฮีโร่เลย เดี๋ยวมารอดูอาทิตย์หน้านะครับ ว่าแชมป์ฝั่งปีศาจจะเป็นใครนะครับ โอเคคุณผู้ชม สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ